นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาทานอาหารเช้านะครับ ด้านล่าง ก็จะมี กาแฟน้ำนะครับ แล้วก็ ข้าวต้มแล้วก็ของหวานนะครับ
เบรคฟาสต์ เป็น กี้ค่ะ
ปิดไม่ออก นะครับ อาหารเช้า ก็นั่งกินไปชมบรรยากาศด้านหน้าไปนะครับ ก็ ลงมาหาอาหารเช้าด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับมีด้านล่าง มีขันโตกอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะ ไม่เห็นหรือเปล่า โอเคครับ มื้อเช้าก็ประมาณนี้นะครับผม ก็นั่ง ทานอาหารไปก็ชมบรรยากาศ ตอนเช้าเย็นๆ